สวัสดีครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีครับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับมิถุนายนก็เป็นวันที่เราเริ่มทำสารแปลงเราเรียกว่าแปลงยูคานะครับแปลงนี้ปีที่แล้วกดไปเกือบสามสิบตันนะครับปีนี้ได้ฤกษ์อีกแล้วนะครับ ฤกษ์งามยามดีวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันกับเราเลยนะครับใครทำวันนี้เดี๋ยวออกดีกันทุกแปลงเลยพร้อมๆกันนะครับและที่สำคัญนะครับคือ ปีที่แล้วเราล่าต้นมิถุนาครับปีนี้เราเลื่อนออกมาหน่อยนะครับทำยอดเพิ่มขึ้นเพราะว่าปีที่แล้วค่อนข้างดกแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับเราก็เลยเลื่อนออกมานะครับรอน้ำรอฝนรออะไรด้วยให้เป็น สภาวะแวดล้อมที่โอกาสที่จะทำให้ออกดอกง่ายขึ้นนะครับเราก็เลยไม่ได้กำหนดเวลาว่าเราจะควรทำอะไรส่วนสารทางใบสี่ครั้งเราเริ่มวันนี้ก็จะเป็นสูตรสารที่ตัดเฉพาะแปลงนะครับแปลงเนี้ยเราปรับลดอีทิฟอนปรับลดสารแล้วก็ยังคงไทโอกับสิบห้า สอง สิบเจ็ดยังคงปริมาณเท่าเดิมนะครับอันนี้เดินมาถึงยังนุช
ยังจ้า
อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไปดูข้างในนะฮะ ดูไกลๆก็จะใบจะสีเขียวตองอ่อนๆใช่ไหมนุชแต่มาดูข้างในแล้วเข้มพร้อมมากเลยดู นะฮะยอดพร้อมมากนะครับเรามาดูกัน ตรงนี้ครับเป็นต้นที่มันเบียดฮะปีที่แล้วมันเบียดกันมากเลยก็เลยตัดเลือกตัดทิ้งนะครับให้มันเป็นช่องว่างตรงกลาง ข้อดีของการตัดต้นทิ้งก็คือมันจะได้รอบรอบข้างหมดเลยนุชเห็นไหม
จ้ะ
ใช่เพราะว่ามันจะได้ทรงพุ่มที่ลงมานะครับ เดี๋ยวคนงานคงจะเดินมาตรงละแวกนี้แล้วนะครับ อันนี้เขาก็เริ่มฉีดกันแล้วมีการฉีดข้างนอกฉีดข้างในนะครับ แล้วก็ปรับหัวค่อนข้างที่จะค่อนข้างบานพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาลุ้นกันกับอากาศหน่อยเพราะว่าได้ข่าวว่าอากาศปิดเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า เป้าหมายของแปลงนี้คือสิบถังพันลิตรนะฮะสิบถังพันลิตรเดี๋ยวรู้มาลุ้นกันว่ามันจะเสร็จ แค่ประมาณกี่โมงแต่เราอัดเครื่องแรงเลยอัดปอนแรงแต่เราปรับหัวให้มันบานวิธีการพ่นสารจำเป็นต้องปรับหัวให้มันบานบานด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกิ่งมันจะช้ำเดี๋ยวเรารอคนงานออกมาทางนี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยพ่น ก็เริ่มพ่นแล้วนะฮะ อันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชนิดครับ
ชื่อนิดครับโอ้โหเนี่ยชื่อนิดนะฮะ เสียใจด้วยนะครับเขามีเมียแล้วนะฮะ นู่นครับเมียเขายืนอยู่นั่นฮะ <laughs> อันนี้เราต้องฉีดข้างในด้วยใช่ไหมนิด
ที่ข้างในใช่ก็ที่ข้างนอกอะ
ฉีดข้างในแล้วก็ฉีดข้างนอกใช่ไหม เดินตามไปดูครับ นะฮะก็มีการฉีดกิ่งข้างในก่อน ให้มันโดนกิ่งด้วยเห็นไหมฮะ
เจ้าที่เจ้าทางแล
อันนี้พันลิตรน่าจะได้ประมาณกี่ต้นอ่ะแปลงเนี้ย
้วดีๆนะคะ
ประมาณพันลิตรได้เยอะไหม
อันนี้ได้ประมาณยี่สิบต้น
พันลิตรได้ประมาณยี่สิบต้นนะฮะ สองสายอะนะ
สองได้อะ
เนี่ยครับมันจะเป็นละอองอย่างนี้เลย แล้วมันกระโดดไปที่อุณหภูมิก็คือ มันจะไม่แรงเกินนะครับ เพราะว่าตัวเนี่ยครับตัวน้องเขาถอยห่างเห็นไหมฮะ เขาเวลาถ้าเกิดว่าเขาจะฉีดข้างในข้างบนเนี่ยเขาจะยื่นเข้าไปแต่ถ้าเกิดเขาจะฉีดข้างล่างเนี่ยเขาจะถอยตัวออกไป เนี่ยนะครับเป็นละอองฟุ้งเลย นะฮะเห็นระยะตัวเขาไหมฮะ ค่อนข้างที่จะไกลจากต้นพอสมควร อันนี้ต้นหนึ่งน่าจะเกือบนาทีแล้วนะยังไม่เสร็จเลย นะครับทรงพุ่มของผมทำก็จะมีมองไปเห็นทะลุฝั่งนู้นเลยนะฮะ ทรงพุ่มมีการล้อแขนง มีการแต่งกิ่งเอาไว้กิ่งหลักๆนะครับไม่ได้มีกิ่งฝอยเยอะด้วยนะดูดีครับเห็นไหมฮะ ไปนู่นแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกท่านอีกคนนึงดีกว่า ฝั่งนี้ก็ตัดต้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือดูสีใบเหมือนจะอ่อนนิดนึงแต่บางทีเราก็ เลือกไม่ได้นะครับเราก็ต้องเอา อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่ง อันนี้ อันนี้ชื่ออะไร อันนี้นางนะครับชื่อนาง <laughs> นะ ไอ้นางได้กี่ต้นอ่ะถ้าไซส์เนี่ยพันลิตรอ่ะ นับป่ะ สิบต้น ถ้าไซส์นี้พันลิตรสิบต้นนะฮะ ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะฉีดกิ่งฉีดใบฉีด ก้านฉีดลำต้น นี่ฮะเวลาเขาจะฉีดข้างบนเนี่ยเขาก็จะเดินเข้ามาใกล้ๆหน่อย แต่ถ้าเกิดเขาจะฉีดข้างล่างเขาก็ต้องถอยตัวออกมา ส่วนนี้ก็จะใบอ่อนกว่าเขาประมาณ สามสี่ ต้นนะฮะก็คือใบเพสลา แต่ถ้าเกิดเราจะไปรอให้ไอ้ชุดเนี้ยเป็นใบแก่พร้อมกันหมดผมว่าไอ้ฝั่งนั้นน่ะมันจะต้องเลยเถิดไปแตกใบอ่อนแน่ๆเลยอีกหนึ่งชุดแน่ๆ เขาบอกว่าฉีดสารสูตรผมเนี่ยคนลากสบายเลย นี่นี่คนลาก นี่ไอ้หนุ่มน้อยบุญลือนะฮะอันนี้ยังโสดนะฮะให้เปิดหน้าดูหน่อยดินี่นะครับนี่บุญลือบุญลือนะฮะนี่ชื่อบุญลือนะครับเป็นเขาเป็นพี่น้องกันหมดเลยนะครับสามคน เนี่ยครับมีการฉีดด้านในต้นด้วย มันก็จะทะลุไปข้างนู่นเลยนะครับข้างนอกด้วย ครับก็ฉีดข้างในต้นก่อนนะฮะ อันนี้ต้นใหญ่หน่อยนะครับก็ลองดูแนวทางได้ น้องก็จะเข้าไปฉีดในต้นก่อน ฉีดกิ่งเห็นไหมฮะโดนกิ่งเน้นไว้ที่กิ่งเลยมองเล็งไปที่กิ่งแต่ละกิ่งเลย โหนี่แหละครับเรามาดูอีกมุมหนึ่งฮะที่เราจะถ่ายทุกปีเลยครับนี่ฮะ น้องก็ค่อยๆเล็งไปนะครับแล้วก็ค่อยๆฉีดไปตามวิถีแล้วก็วิธีการที่เราใช้กันในทุกๆปีน้องคนนี้ฉีดสารทางใบมาแล้วหลายปีนะนะครับค่อนข้างจะรู้ว่าต้นแบบนี้ควรจะฉีดแบบไหนนะครับ เขาอาจจะมีการส่ายมือเร็วไปบ้างแต่เขาจะไล่ระดับมาว่าตรงนี้ฉีดแล้วไล่ลงมานะครับเห็นไหมฮะแล้วตัวเนี่ยจะค่อยๆถอยออกมานะครับถ้ามาอยู่ใกล้เนี่ยเขาจะถอยแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปอยู่ใกล้ๆต้นข้างบนน่ะคือมันจะฉีดเฉพาะข้างบนเขาจะไม่ฉีดใกล้ต้นและฉีดด้านล่างนะครับเพราะเดี๋ยวยอดมันจะหักเรื่องการเกี่ยวกับยอดหักมันจะมีผลเกี่ยวกับการทำให้ลำไยออกช้าออกเร็วต่างกันเพราะบางแปลงอะครับทำสารทำไมเฮ้ยข้างบนออกเร็วข้างล่างออกช้าเพราะข้างล่างมันมีการช้ำของหัวนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นแนวทางการพ่นสารของเรานะครับและเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูว่า ฉีดครั้งที่สอง สาม สี่อะไรเป็นยังไงบ้างการหลุดร่วงของใบการรับสารการกินสารไปของต้นลำไยเป็นยังไง ครั้งนี้ก็คือเหมือนเหมือนจะ เปียก เปียกยากอยู่เหมือนกันนะฮะคือฉีดเท่าไหร่ก็ไม่เปียกกันนุชใช่ ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่เปียกใบสวยไหมนุชได้คลิป นะใบสวยมากเลย อันนี้ก็น้องเขาจะเดินเข้าไปข้างในก่อนนะเห็นไหมฮะหลักการคือเดินเข้าไปข้างในก่อน ข้างในต้นเลยเล็งต้นเล็งกิ่งเล็งอะไรข้างหมดนอกในก่อนนะครับ แล้วก็มุมนี้ถ้าเข้าไปมุมไหนต้นหนึ่งจะเข้าประมาณสามมุมด้านในนะ พอเข้าไปฝั่งนู้นก็เข้าไปด้วยแล้วน้องก็จะออกมาข้างนอกเห็นไหมฮะ ใช่ นี่ข้างบนสูงๆเลยนะเน็ต เออเนี่ยข้างบนเขาจะชูไม้เห็นไหมฮะ เพราะถ้าเกิดไม่ชูไม้อะมันก็จะไม่ถึง เป็นละอองสวยเลยไหมนุชมีเห็นรุ้งไหม ปกติฉีดสารแล้วมีแดดอย่างนี้มันจะมีรุ้งกินน้ำนะ ใช่อันนี้เดี๋ยวเราลองลองดูนะครับก่อนที่จะปิดคลิปว่าต้นนี้จะใช้เวลานานไหมในกว่ากว่าจะเสร็จแต่ละต้น เขาก็จะไล่ทั้งบนลงมาล่างเนาะวิธีของเขาเนาะมันก็จะได้ไม่หลงนะฮะเห็นไหม เนี่ยแล้วไปข้างบนก่อนฝั่งนี้ก็ไปข้างบนแล้ว อันนี้เราก็ใช้รูรูใหญ่เลยนะฮะ พ่นสารใช้รูใหญ่เลย ถังพันลิตรอยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าสิบนาที ได้ไหมนิดพันลิตรกี่นาทีอ่ะสี่สิบเหรอ
สามสิบห้าได้
สามสิบห้าเพราะว่ารูใหญ่แล้วก็ปรับปอนแรงพอสมควรแต่ปรับไปหัวบาน บางคนบอกว่าฉีด ฉีดยาเนี่ยพันลิตรฉีดกันเป็นชั่วโมงกว่านู่นสองสายมันก็ไม่น่าจะเปียกเร็วอ่ะ ใช้เวลานานพอสมควร เนี่ยฮะโอเคนะครับลาไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวยังไงผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปถ้าเกิดกดติดตามไว้นะครับแล้วก็ชอบคลิปไหนแชร์คลิปนั่นไปให้เพื่อนๆพี่น้องท่านดูได้ผม ชาตรีกับตากล้องสุดสวยของผมนุชไปก่อนครับสวัสดีครับ